สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เมียหลวงควงทนายโนบิตะแถลงข่าวฟ้องอดีตสามีและเจ้าแม่ใบ้หวย หลังพบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง นายกฤษฎาหรือทนายโนบิตะ พร้อมกับนายภาณุมาศหรือเฮียเปี๊ยก นักธุรกิจชาวอุดรธานีและภรรยาหลวงรายหนึ่ง ได้แถลงข่าวข้อเท็จจริงและเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างเจ้าแม่ใบ้หวยเกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสามีของตนซึ่งเป็นลูกจ้างนั้น ภรรยากล่าวทั้งน้ำตาว่าตนเองเป็นเพียงชาวบ้านและเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมาย ไม่สามารถที่จะมีเงินทองไปต่อสู้กับใครได้ แต่ที่ต้องออกมาในครั้งนี้ก็เพราะว่าจำเป็นต้องออกมาปกป้องสิทธิของการเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย และเรียกร้องสิทธิให้แก่ลูกทั้งสองที่ยังเล็ก พร้อมกับขอขอบคุณทนายโนบิตะและเฮียเปี๊ยกที่ช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตนและลูกทั้งสองการฟ้องร้องคดีในครั้งนี้ตนต้องการพิสูจน์ให้สังคมได้ทราบสิ่งที่ตนถูกกระทำว่าเป็นเรื่องจริง และการที่โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมและความสัมพันธ์ของสามี และเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังนั้น และเป็นสิ่งที่ภรรยาทุกคนที่โดนกระทำก็คงต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับตน และจะต้องออกมาปกป้องสิทธิของตนเองเช่นกันด้านเฮียเปียกได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าตนได้รับคลิปเสียงมาและเกรงว่าภรรยาหลวงท่านนี้และครอบครัวตลอดทั้งพยานจะถูกคุกคามจึงออกมาปกป้องและจะต่อสู้เคียงข้างจนกว่าคดีจะถึงที่สุดด้านทนายโนบิตะการยื่นฟ้องคดีโดยทางภรรยาจะยื่นฟ้องสามีต่อศาลเยาวชนและครอบครัวนครราชสีมาเพื่อฟ้องหย่าเรียกค่าทดแทนและค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ช่อง 3 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ